สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อ้ายเอส คำล่อง พาพี่พาน้องฟัง ทบ.2 ลูกอีสานครับ เอ้า บ่ต้องลีลาคาฟิวพี่น้อง นำเลยครับผม ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร หนุ่ม ทบ.2 ลูกอีสาน มาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้ง สายตาระแวงพาให้ว้าเหว่ ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล แขวนบนเส้นด้ายปลายกระบอกปืน บ้านเกิดเมืองนอน ที่จำจากจรตอนนี้ ลมดึกโชยมาวิววี คงหลับฝันดีกันตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่น เดือนเหงาดาวตก เสียงนกกลางคืน แว่วสองเสียงปืน จากชายเขาไกล ในวันดีๆ ที่ไม่มีสถานการณ์ สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสาน เคยยิ้มให้กัน แบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไหร่ เบอร์ที่น้องให้ จะหมั่นโทรมา เทือกเขาบูโด พาดทะมึนไกล มากมายความลับ กี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อ แยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆ กอดปืนยืนยามตี 3 กว่าๆ เสียงโอละเฮของแม่แว่วมา หัวใจครวญว่า คิดฮอดบ้านเด้ ในวันดีๆ ที่ไม่มีสถานการณ์ สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสาน ก็ยิ้มให้กัน แบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไหร่ เบอร์ที่น้องให้ จะหมั่นโทรมา เทือกเขาโบโด พาดทะมึนไกล มากมายความลับ กี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อ แยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆ กอดปืนยืนยามตี 3 กว่าๆ เสียงโอละเฮของแม่แว่วมา หัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านเด้ อยู่ป้อมน้อยๆ กอดปืนยืนยามตี 3 กว่าๆ เสียงโอละเฮของแม่แว่วมา หัวใจครวญว่า คิดฮอดบ้านเด้